งานนี้เดือดจัด โค้ชฝรั่งเศส ผิดหวังลูกทีมแพ้ สาวไทย ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ควันหลงหลังเกมที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นฝ่ายคว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จในการแข่งขันศึกลูกยางหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทีมนักตบสาวไทยที่แพ้มารวดสามนัดเป็นฝ่ายพลิกสถานการณ์เอาชนะฝรั่งเศส สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ทำให้ขยับอันดับหนีบ๊วยตารางได้สำเร็จ ซึ่งภายหลังจบเกมเซซ่าเอนันเดสกอนซาเลสโค้ชไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากหลังมองว่าลูกทีมลงเล่นแบบไม่มีความมุ่งมั่น พวกเราไม่ได้ทำในสิ่งที่ต้องการคว้าชัยชนะ เราขาดความอดทนความแม่นยำและจิตวิญญาณนักสู้ ผมผิดหวังมาก พร้อมกันนี้โค้ชชาวสเปนยังได้ชี้ว่าทีมสาวไทยสร้างปัญหาให้กับทีมของเขาเกือบตลอดทั้งเกม พวกเธอมีความเร็ว มีความหลากหลายในการเล่นเกมบุกและนั่นสร้างปัญหาให้กับเราอย่างมากที่สำคัญทุกคนมีความกระหายที่จะคว้าชัยชนะมากกว่าลูกทีมผม สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงฝรั่งจบสัปดาห์แรกด้วยการคว้าอันดับที่ สิบสี่ ของตารางจากผลงานชนะหนึ่งและแพ้สามนัดมีสามคะแนนซึ่งยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสองสนามให้ได้ลุ้นทำอันดับต่อไป